เห็นอีกแล้วนะเออคำกวัก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวนิสราเที่ยงตรง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองเลขที่สามสิบค่ะ วันนี้มาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ เรียนผู้ฟังที่เคารพ จากการที่ข้าพเจ้าได้ไปศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านอุตสาหกรรม และหัตถกรรมทำให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสสนทนากับผู้สร้างสรรค์ผลงาน ด้านหัตถกรรม ท่านเป็นผู้ทำจักสานในหมู่บ้านแม่สำ หมู่ สิบสาม คือพ่อสมจิตบุษราค่ะ อันนี้กำลังทำกวักอยู่ค่ะ
กวักเออกวักฝ้ายกวักฝ้าย
กวักฝ้ายที่ กวักฝ้ายมันใช้กับอะไรคะ
เออ มันเวลาเขาทอ หูกถออย่างนะเขาจะใช้กวักนั้นเอาละบอกว่ากวักไปก็ได้แต่เขาเห็นของเขาเองเออนี่เรียกว่ากวัก
ค่ะ บางคนเขาก็ไม่รู้ เด็กสมัยใหม่ก็ไม่รู้ค่ะ
เออ เด็กสมัยใหม่ไม่รู้ก็ตะแกรงนี้รู้จักไหมกระด้งตะแกรง
อันนี้คือกวัก
อ่ากระด้งฝัดข้าว นะ
อันนี้คือฉลอมค่ะ
แล้วก็ฉลอม อืม
อันนี้คือกวก
นั่นสลอม อันนี้นี่กวก อันนี้ตะแกรงอันนี้กระด้งฝัดข้าวนะ
ทำ ทำจักสานมาแล้วกี่ปีคะ
โอ้ยนับตั้งหลายเก็บพอ เก้าปีสิบปีที่เราทำมาเนี่ย ตั้งแต่ออกมาอยู่หนาเนี่ยออกมาอยู่บ้านเนี่ย
ทำเป็นอาชีพ
โอ้อาชีพหลักเลยอาชีพหลักของตาของพอนี่แหละอาชีพหลักเลยแหละ
และ
ทำมาเนี่ยอาชีพหลักแล้วก็มีคนมารับเอาไปเรื่อย บ่ได้เอานั้นว่า
ขายนี่ขายถูกหรือขายแพงคะ
ค่ายตามที่ว่าเคยค่ายนี่ก็ อย่างนี้นี่ก็ ลูกละร้อยห้าสิบ
แล้วตะ
กวกนี่นะ
ตะแกรง
เออตะแกรงนี่ลูกละร้อย อันนี้กระด้งฝัดข้าวนี่ร้อยห้าสิบ เออฉลอมฉลอมในลูกละยี่สิบบาท
ฉลอม ค่ะ
เออ นั่นนะ
อันนี้คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของบ้านแม่สามหมู่สิบสามค่ะ
เออเนี่ยผมไปจากโอ้ย พอได้ทำมาตั้งจากกี่ฟ้ากี่ปีแล้วเนี่ย
งั้นขอจบเพียงนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ